เป็นเรื่องเศร้าสลดจริงๆกับเหตุการณ์อดีตข้าราชการสี่ห้าคลั่ง ควงปืนบุกฆ่าล้างครัวญาติพี่น้องแล้วระเบิดหัวสมองตัวเองตายตามรวมทั้งสิ้นห้าศพเหตุเกิดภายในบ้านพักกลางเมืองเชียงใหม่ กลางดึกวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คดีนี้ ยังเป็นที่โจษจันของคนเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้ หลังสิ้นเสียงปืนที่ดังมาจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบ้านอุโบสถหมู่ที่สองตำบลแม่เหีย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลเมืองดี รีบโทรศัพท์แจ้งเหตุร้ายให้ตำรวจรับทราบ ไม่นานพลตำรวจโทภานุพงศ์สิงหรา ณ อยุธยา ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีวุฒิวิทิตานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีวิรุธพรหมโมบลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และพันตำรวจตรีธีรพงศ์ปรุงจิตพิทยาพรพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่จึงรีบรุดเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกันฝูงชนที่มามุงดูเหตุการณ์ออกห่าง เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือศพนอนตายเกลื่อนแต่ละลาย ถูกยิงเข้าจุดตายทั้งนั้น จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวปลูกติดกันสองหลังตำรวจพบศพคนในบ้าน ซึ่งล้วนเป็นญาติพี่น้องกันถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดนอนเสียชีวิตเรียงรายกันสี่ศพโดยศพแรกเป็นศพของนายพิสิทธิ์ประเสริฐสุภกุลอายุสี่สิบหกปีหลานเขยของนางจันทิพย์ศรีเมืองอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุศพที่สองเป็นศพของนายอนุชาอรุณสิทธิ์อายุสี่สิบสองปีลูกเขยของนางจันทิพย์ศพที่สามเป็นศพของเด็กหญิงจตุพรอรุณสิทธิ์อายุสิบสองปี ลูกสาวของนายอนุชาและศพที่สี่เป็นศพของนายสมพลศรีเมือง อายุหกสิบสองปีสามีนางจันทิพย์ ซึ่งเป็นมือปืนตายในสภาพใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกัน จ่อยิงหัว แล้วกอดเด็กหญิงจตุพรไว้แน่นนอกจากนี้ยังมีคนเจ็บถูกยิงอีกสองคนคือ นางอมรวดีประเสริฐสุภกุลอายุสี่สิบปี ภรรยาของนายพิสิทธิ์และนางอารยาอรุณสิทธิ์ภรรยาของนายอนุชา ญาติญาติจึงช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้หมอ กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ซึ่งต่อมานางอารยาทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงเสียชีวิตลงส่วนนางอมรวดีถึงแม้จะถูกยิงอาการสาหัสแต่แพทย์ก็สามารถช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ได้จนอาการพ้นขีดอันตราย หลังตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ และดูอาการคนเจ็บเป็นที่เรียบร้อย จึงลงมือสอบปากคำผู้รอดตายเพื่อหาสาเหตุการฆ่าหมู่ทันที นางสาวพิมพกาศรีเมือง ลูกสาวของนายสมพลซึ่งรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดให้การว่าก่อนเกิดเหตุ ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มตนกำลังนั่งดูทีวีกับพ่อส่วนแม่กำลังอาบน้ำต่อมาพ่อได้เดินออกไปนอกบ้านและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด แม่จึงตะโกนให้ออกไปดูพอออกไปก็เห็นพ่อกำลังจ่อยิงนายพิสิทธิ์อยู่พอดี หลังสิ้นเสียงปืนพ่อก็ได้ย้อนกลับเข้ามาในบ้านและเข้ามายิงใส่ทุกคนที่อยู่ในบ้านตอนนั้นถึงแม้ว่าทุกคนจะร้องตะโกนให้พ่อหยุดยิงแต่พ่อก็ไม่ยอมหยุดหลังจากยิงหมดโม่พ่อยังใส่กระสุนเข้าไปใหม่แล้วไล่ยิงคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆต้องหนีตายกันชุลมุน ก่อนที่พ่อจะมากอดเด็กหญิงจตุพรหลานสาวและจ่อยิงในระยะเผาขนจนเสียชีวิตดังกล่าว ก่อนที่พ่อจะใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายในสภาพศพกอดหลานไว้แน่นนางสาวพิมพกาเล่าด้วยความระทึก สำหรับประวัติของนายสมพลในอดีตเคยเป็นข้าราชการในกระทรวงเกษตรระดับ สี่ห้า ประจำจังหวัดเชียงรายฝ่ายธุรการ แต่ต่อมาได้ early retire ตัวเองออกมาอยู่กับบ้าน และได้รับเลือกจากชาวบ้านให้เป็นประธานโครงการหมู่บ้าน เอส เอ็ม แอล เนื่องจากเป็นคนที่ชาวบ้านให้ความไว้วางใจส่วนอุปนิสัยส่วนตัวของนายสมพลนั้นเข้ากับชาวบ้านได้ดีและชอบเล่นเปตองกับชาวบ้านทุกวันจนเป็นที่รู้จักคุ้นเคยของชาวบ้านในตำบลแม่เหียโดยชาวบ้านที่เคยสัมผัสกับนายสมพลให้การว่านายสมพลเป็นคนดีชาวบ้านรักทุกคนแต่เมื่อสองวันก่อนเกิดเหตุนายสมพลมีพฤติกรรมแปลกๆบอกกับชาวบ้านว่าจะมอบลูกเปตองมูลค่า สี่พัน บาทให้กับชาวบ้านหากตัวเองตายไปทำให้ทุกคนในสนามเปตองเกิดความงุนงงนอกจากนี้นายสมพล ยังพูดจาเบลอๆเพี้ยนๆในการประชุมร่วมกับชาวบ้าน และผู้ใหญ่บ้านเรื่องเงินกองทุนต่างๆอีกด้วย หลังจากนั้นนายสมพลก็มาก่อเหตุสยองฆ่ายกครัวในที่สุด วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พันตำรวจโทธีรพงศ์เดินทางมายังบ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบหาวิถีกระสุนปืนและหลักฐานเพิ่มเติมพบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งปลอกและหัวกระสุนปืนชนิดเดียวกันอีกสองหัว รวมพบปลอกกระสุนปืนทั้งหมดสิบเอ็ดปลอกหัวกระสุนสองหัว จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนอาวุธปืนที่นายสมพลใช้เป็นอาวุธปืนจุดสามแปดเทารัสสเปเชียลหมายเลขทะเบียนปืน ดับเบิลยู จี หนึ่งสามสามเก้าหนึ่งเก้า หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจึงเชิญตัวนางสาวพิมพกาไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้นางสาวพิมพกายอมรับว่าก่อนหน้านี้พ่อเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเคยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชแล้วครั้งหนึ่งแพทย์ให้ยามากิน แต่เมื่อปีที่ผ่านมาพ่อเกิดมีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งไม่คิดเลยว่า พ่อจะกล้าทำขนาดนี้ คดีนี้ตำรวจปิดสำนวนลง เนื่องจากผู้ต้องหาฆ่าตัวตายตามจึงไม่รู้จะไปเอาความผิดกับใครที่ไหน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กำลังวิเคราะห์การกระทำของนายสมพลในครั้งนี้ว่าสาเหตุเกิดจากเรื่องใดกันแน่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้นายสมพลเคยมีปัญหากับนายพิสิทธิ์จนถึงขั้นไม่พูดจากันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ต้องทนอยู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในรั้วเดียวกันเลยอาจสร้างความกดดันให้นายสมพลก็เป็นได้ กอบกับในตอนหลังนายสมพล มักมีอาการเครียดกำเริบ เลยคว้าอาวุธปืนกราดยิงล้างครัวเพื่อระบายแค้นสะสมที่มีมาช้านาน บาดเจ็บล้มตายกลายเป็นเหยื่อกระสุนกันทั่วหน้า ทุกคดีที่เลือนหายไปจากสังคมเราจะสืบเค้น เฟ้นหาทุกคำตอบที่นี่ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ